Preview. Preview.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพุธแล้วเนาะ เมื่อวานนี้เนี่ยที่ปาล์มให้ไป ตุรกีแหมอุตส่าห์เทอกเทใจให้คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะพลาดแต่ก็ยังว่าแหละ ชนะมา2เกมแล้วยิงเยอะขนาดนั้น วันนี้ตุรกีก็แผ่วไปนะคะ กลายเป็นว่าเสมอซะงั้นเลยตุรกีนะ แต่ว่าไม่แพ้ก็ดีแล้วแหละ วันนี้มาว่ากันใหม่นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นคืนวันพุธที่มีบอลอัดแน่นเหมือนกันสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่3 ส่งท้ายก่อนที่จะกลับมาเล่นสโมสรกันอีกครั้งหนึ่งในสุดสัปดาห์นี้นะคะ คู่ใหญ่ๆลงเตะกันหลายคู่เลยค่ะ แต่ก็ดึกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมีโคโซโวจะเจอกับสเปน สเปนเนี่ยผลงานดีกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าไปดูสถิตินะคะ ที่อยู่ในลิงก์โปรแกรมคำนวณสถิติจะเป็นแบบที่ปามพูดเลยก็คือ ผลงานของโคโซโวอ่ะ5นัดหลังสุดมีสะดุดแพ้ไปประมาณ3เกม ในขณะที่สเปนไม่แพ้เลยนะคะ อาจจะมีสะดุดบ้าง แต่ก็เป็นเสมอ แล้วก็ถ้ายังจำกันได้ย้อนไปตอนนู้น โปรแกรมอะไรวะ ปามลืม เอาชนะเยอรมนีไป 6-0 แล้วก็ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกค่ะ 2 เกมแรก สเปนเสมอกรีซกับชนะจอร์เจียมา วันนี้นักเตะก็ยังจะมีทั้งดาบิด เดเคอา เตียโก คันทาร่า ดานิโอโมเหมือนเดิมนะคะ ปามมองว่าวันนี้สเปนเองก็ น่าจะมาเหนือกว่าโคโซโวอยู่แล้วแหละ เพราะว่าผลงานก็เห็นกันอยู่รวมไปถึงชื่อชั้นนักเตะก็อย่างที่ว่านะคะว่าสเปนดีกว่าเยอะเลย แต่เอาจริงๆแล้วอะถามว่าสเปนยังมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ไหมก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าสังเกตเนี่ยยิงได้แค่เท่าไหร่ชนะก็ชนะแค่ 2-1 เสมอ 1-1 อย่างเงี้ยใน2เกมที่ผ่านมานะคะ แต่ปามองว่าโคโซโวอะเกมรับของพวกเขาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ โดนถลุงไปก็เยอะเหมือนกันนะคะในก่อนหน้านี้ ต่อให้การจบสกอร์ไม่คมกองหน้ายังยิงไม่คม แต่ปามก็เชื่อว่าวันนี้สเปนจะชนะ ให้สเปนชนะโคโซโว 2-0 แล้วกันนะคะ ก็สถิติไปดูกันก่อนได้เหมือนเดิมในลิงก์โปรแกรมคำนวณสถิตินะคะ ประกอบการตัดสินใจเนาะ อีกคู่หนึ่งค่ะ ไปที่คู่บอสเนียกับฝรั่งเศสกันดีกว่า เพราะว่าอยากดูฝรั่งเศสนะคะ เทใจไปให้โอลิเวียชิรู ฝรั่งเศสถามว่าเปิดหัวสวยไหมก็ไม่ เพราะว่าเกมแรกเสมอดันไปทำ own goal นะคะ คิมเพเบ้ ก็เลยทำให้นัดแรกเนี่ยพวกเขาเก็บได้แค่แต้มเดียว แต่นัดถัดมานัดที่2ก็3แต้มสำเร็จนะคะสำหรับทีมชาติฝรั่งเศส จริงๆแล้วเรื่องการจบสกอร์ของฝรั่งเศสมีปัญหาไหมก็มีเรื่องการใช้โอกาสเปลือง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเดชองเองก็บ่นอยู่ทุกๆเกมเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่วันนี้โอเค ทั้งชิรูใครอีกอะ คิงส์ลีย์โกมาน คิเลียน เอ็มบัปเป้ อองตวนกริสมัน อะไรอย่างนี้อยู่กันหมดเลย ส่วนทางฝั่งบอสเนียเจ้าบ้านมีใคร มีราเดครูนิช เฮ้ย คนนี้ก็เก่งนะ ปามว่าราเดครูนิชเนี่ย เห็นแกเจ็บไปช่วงพักหนึ่งใช่ไหม แต่กลับมาก็เหมือนมีชื่อ มีส่วนร่วมกับประตูบ่อยเหมือนกัน แล้วก็มี เอดินเชโกไปดูสถิติย้อนหลังนะคะการเจอกัน 5 เกมที่ผ่านมาถือว่าบอสเนียก็ใช่ว่าจะสู้ฝรั่งเศสไม่ได้ก็เคยยิงประตูฝรั่งเศสได้เหมือนกันอาจจะสกอร์เนี่ยไม่ได้ขาดกันมากเฉือนๆกัน 2-1 2-0 ประมาณนี้วันนี้ปามก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นฝรั่งเศสแชมป์โลกนะคะที่น่าจะเอาชนะไปได้เหมือนเดิมให้เป็นฝรั่งเศสที่ แต่วันนี้อาทิตย์นี้ทีมใหญ่ชอบยิงประตูกันได้เยอะแต่มันก็เจอทีมรองๆทั้งนั้นอะแต่เบลเยียมเจอเบลารุสเบลารุสก็ไม่ได้ขี้หมูขี้หมาขนาดนั้นนะเบลเยียมก็ 8-0 ปามก็เลยคิดว่าวันนี้ฝรั่งเศสจะเอากับเขาด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าพอไปดูชื่อนักเตะบอสเนียก็อย่างที่ปามไล่เรียงไปนะว่าไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะคะวันนี้ ย้อนแย้งในตัวอีกแล้วให้ฝรั่งเศสที่จะเอาชนะบอสเนียไป3-1แล้วกันนะคะ 3-1 นะคะเท่ากับว่าวันนี้ในคลิปให้2คู่เหมือนเดิม ก็เป็นทางด้านของโคโซโวนะคะที่จะเจอกับสเปนให้สเปนเนี่ยไปเอาชนะโคโซโว 2-0 แล้วก็บอสเนียจะเจอกับฝรั่งเศสให้ฝรั่งเศสนะคะที่เอาชนะบอสเนียไป3-1คิดว่าบอสเนียเองมีนักเตะชื่อชั้นดีๆอยู่บ้างเหมือนกันน่าจะยิงประตูฝรั่งเศสได้นะรอดูแล้วกันนะคะส่วนอีกคู่นึงเหมือนเดิมค่ะเข้ากลุ่ม VIP นะคะจะได้รู้ว่าปาล์มให้คู่อะไรในกลุ่ม VIP แล้วก็จะได้รู้ว่าแม่นหรือเปล่านะคะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
Preview.